ในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ ในการขึ้นแผง ของโรงพยาบาลปางกู่ครับ สิเหลือแต่เดินสายครับ ทุกตึกเสร็จแล้ว ฝนก็อีลูทุดเท่ามาอีกแล้วครับ ในเวลาเพิ่นครับบ่ายสามบ่ายสอง สิตกโลดเป็นหยัง มาเบิ่งนะครับรีวิว การขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ ของโรงพยาบาลนี้ ใส่งบอย่างหลายเลยครับ สามร้อยแผงครับ ห้าตึกครับทั้งหมด อืมครับ พามาเบิ่งวิธีเฮ็ด กับหัวหน้าช่างเพิ่นครับ กับของแท้ครับ ฝนสิมาอีกแล้วครับมื้อนี้ อู้ยางมามืดเลย นี่ครับ ทีมงานคุณภาพเพิ่น สุดๆครับนี่ เฮ็ดแบบบ่พักบ่ผ่อนเลยครับนี่ ถ้ามี คุณพยาบาลคุณหมองามๆเพิ่นยังเฮ็ดบ่พักเลยเลยครับผู้นี้ สุดยอดหลายเพิ่นว่า มื้ออื่นก็สิได้ เป็นมื้อเดินสายอีกครับโอ้ พอดีอยู่บ่ล่ะ ตัวนี้คือได้ต่อหลายต่อ ตัวนี้คือบ่กลับกันพ่อน่ะ คือบ่เอาสามทางไปไว้ว่างหั่น เอาขอต่อมาไว้ทางพี่ว่ะ
หมุนยากแล้วล็อกเบิดล่ะมันว่างเบิดประตูประตูจับล็อกเบิดล่ะ
มันคืออยู่บ่กะวะ
ถึงอยู่บ่ ถึงดอกต่อสายเอา
หมอเรื่องถึงนะมันถึงอยู่ แต่ว่าเรื่องมันยาวปานใดมันก็ต่อสายได้ได้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเรื่องหมายถึงความสมดุลความอันนี้มันน่ะแหม มันคืออยู่บ่วะ ถ้าว่าคือก็เอาท่อนตัว แล้วแต่หัวหน้าตัดสินใจเด้ ลูกน้องก็แค่แสดงความคิดเห็นซื่อๆ อุ้ยฝ่ามาอีกแล้ว ตกอย่างแห้งเลยนี่แต่ตกฝ่าดำปีๆบัดนี้ เหลือแต่ใส่มาใส่บ่ เฟกตัวนี้ว่าท่านได้ใส่อยู่ตัวนี้ แต่รับเมียดอยู่นี่น้ำเจ้าอยู่บ่เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นสิว่า อู้ยครับ สุดยอดเลยครับ ความงามของท้องฟ้า บรรยากาศฝนใกล้สิตก ร้อนเอาแห้ง ทางช่องทิวก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ช่องทิวเดอะซีรีส์ครับ ฝากกด ไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวครั้งหน้ามีคลิปหยังก็สิเอามาลงให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ